จักผ้าข่อยเฮ็ดอีหยัง แต่ละมื้อแต่ละวัน
โอ๊ยตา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 
กูเจอมาเป็นตาสิโอ้ย
โอ๊ยตายตาย
ตายบ่ได้ยังบ่
เดี๋ยวมา เดี๋ยว ไม่ตั้มอย่าเด้อ ไหวนะไม่เป็น
เดี๋ยวมา
โอ้ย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 ตั้มอย่าเด้อ
เดี๋ยว
กูไหวนะมันเป็นตั้ม
เดี๋ยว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 มาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
มันยังจบ กูเปียกแล้วด่ากู
รถไปยกล้อแล้ว
ตามไปตามไปเลยตามไป
เอามาอีก
เอาเป็น
มันบ่เตียง
กูเทียงแล้วกูนั่น ตามไปตามไปเลยตามไปเลย เอาช่วย
เรือของอีแม่นางคือจมแพ้
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ จะพาสามสาวมาอีกแล้วสองสาวมื้อนี้สองสาวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเคยเห็นแต่เขา บอกว่าให้เอาเสือสู้สิบตัวนี้ให้แม่ใส่
มันจำกันมันจำกันอย่าเว่าดูกูอ้วน
สักกะบาอยู่
มันจอยกูอ้วนมันโตจำกันมันใจเดียวกันนี่มันใจเดียวกัน
อ๋อมันใส่เดียวกัน
กบแม่นี่มาใครดีแต่
เออ โมเมนบ่ได้หึจังซี่
โอ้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 เลือดเลือดตน
บ่ได้หึจังซี่ คันจังซี่มันก็จะดัน
เลือดตนโอ้
โอ้เสียจนลันแปะแปะ
โอ้ยบ่บาป
เลือดตนเสียจะเฮ็ดซะ
บอลัน
ค่ะพี่น้องคะเขาเคยเห็นแต่อันก๋วยเตี๋ยวเรือแต่สำหรับมื้อนี้นะคะนี่เลยนะคะ
ไม่ยังบัดเนี่ย
จะมาเพจกูจับเรือบ่
ส้มตำเรือ
ป้าดมึงแหวกแนวหมูอี
โอ้
ตำบักฮวงธรรมดามันบ่มันบ่แม่นช่องนี้ลุยนั่งตำบักฮวงธรรมดานี่มันบ่แม่นช่องนี้ลุยช่องนี้ลุยต้องตำบักฮวงแบบพิสดารมื้อนี้เสนอเมนูตำเรือค่ะ
เนาะ
สามสาวอยู่ขนของลงเรือเลย
อยากหูอยู่บอกว่าเฮ็ดจังไดสิพิสดารกว่า กว่านี้อีก
เออ
นี่ลุยต้องลงแห้งพิสดารกว่านี้อีก
เป็นจังได
เฮ้ยบอบอซัมเมรีกับตาตาลงไปขนของลงเรือเลย
<laughs> อย่าเอานี่ลุยลงต่อย่านมา
แต่ยืนตามซื่อๆกับพ่อแห้งนะ
แต่ว่าผู้นั้นลงกับสิไข่อีกแน่นั่นสามคน
โอ้ยบอกใครบอกใครอย่าอย่า
โอ้ยเอาไว้หันละจ้า
เอาไว้ข้างโคกไปหันละ
ตาอีตาลงผู้เดียวกับพ่อแห้งหรอวะสัน
โอ้ยบ่บ่
กูว่ายน้ำไม่เป็นซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ายน้ำไม่เป็นเด้อ
เดี๋ยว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 มาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
มันนั่งรอ กูเปียกแล้วด่ากู
รถคอยยกล้อแล้ว
ตามเลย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  ตามเลยตามเลยตามเลย
เอามาอีก
เอาไป
มันบ่เทียง
กูเที่ยงแล้วกูนั่น
ตามเลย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 
เอากูไป
เรื่องของอีแม่นางคือจมแพ้
เอามองรองกลางหนู
แม่มือเอ้ยเรือยกล้อพี่น้องค่ะ
ตามแม่ตามอ่ะ
ตามแม่ล่ะ
แม่กู
เอาซุ่มด้วยแบบซุ่ม
กูไม่แห้งต่ำบ่เนาะบักฮุง
ไอแม่กดอันสอง
อ้าว
อย่าไปไกลเด้อ
ก็จังหน้ามืดนี่ล่ะ
รอนี่
เลยต่ำบ่เนาะ
ป้าอีพอแล้วก็เฮ็ดดีค่ะวะ
ไม่กลับมารอพี่
เออ เออ เออ
ป๊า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 
เออ
จะถีที่ล่ะ
เอากูนั่งซื้อแล้วอีตามึงจะเตียง
มันคือไงนะ
กูตับกลางแล้วนี่
โอ้ยถูกขาโถคุณสักบาทเนาะบัดนี้
แหลกแล้วแหลกแล้ว
อีพอแล้วมีแผนด้วยนี่ค่ะว่า
พอพอพอให้เขาตำแล้วก็จะจะ
ยายา
กูตัวทีบตัวเดียวเด้อ
วนกลับมาให้เขาตำแล้วก็จะวนกลับมา
อ้าวอ้าวอ้าวเบรกเบรก
เริ่มเริ่มอะไรอยู่ว่า
โอ้
มึงฝากตำแล้วแล้วจะกลับมาอีก
โอ้บอกพริกแหลกลีดีบอกพริกเลิศเลิศ
ปุ่งดงดงอยู่
เลิศ เลิศ
ลงบ่พอจะลงบ่
จอดฟังจอดฟัง
โอ้สีรังนี่
เออนั่งอยู่ดี
โอ้โทรศัพท์โทรศัพท์เอาเอาไหนพอนะ
เอาเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
เอาเพชรเอาเพชรเพชรแบบหูหูสีกเลย
เอาหูหลบเป็นบ่ค่ะ
เอาพริกร้อยเม็ดค่ะพริกร้อย
แมน
โอ้
เม็ด
ตามเลยไม่เป็นไร
แล้วบ่เนาะแป๊บนึงนะคะ
พริกร้อยเม็ดค่ะสิ
โอ้ยมึงทุ่มบางแน่น่ะลูกค้าน่ะน่ะสิบกับพวกงวด
เดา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 โอ้ยเริ่มใส่หูสีบอกมันไหลมันไหล
เขาบ่ได้เอิ้นสิบ่เอิ้นสิแตก
สิบแตกวะ
แม่เคยหนาตังสัน
คือหน้าแหลกใช่ปะมันพริกอะไร
เอามันหลาย
บอก
เป็นตาเลือทะลุเหรอ
อันน้ำปลาก่อน
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
อ่าน้ำปลา
จังเลยเอาเข้มๆนัวๆไปเลยเพราะว่าลูกค้าเพิ่นผู้นี้เพิ่นปลาแดกแล้วก็
อ่ะต่อไปน้องแดก
ฮัลโหล
ปลาร้า
ปลานัวๆเออ
เพชรหูหลูบบ่
เอาหูหลุบแต่ว่าตามแนวเจ้าซิมก่อน
เออแม่
ฮะ
ตามแนวเจ้าซิมก่อน
เออให้แม่ฉันชิมก่อนฉันจะจานให้เด็ด
จะมาหอดลูกค้าเนาะ
น้ำตาลนะครับพี่น้องค่ะแล้วก็เอาจอดฟังหน่อยพระจอดแล้วล่ะ
เทียบฝั่งก่อนลูกค้ามา
เบรก
ไม่รีบพี่รีไทย
ซื้อของ
ฮะ
ให้ไม่รีไทยดิ
ผงชูรสค่ะ
เออไม่เลี้ยง
ไม่รีเอาไทยดิ
อ่าถึงขั้นตอนไหนแล้วคะน้องปาต้ามะเขือเทศนะคะแม่ค่ะ มะเขือเทศนี่ มะเขือเทศ ไป เออ ละน้อยสองกูกูวิ่งเถอะวิ่งนี่เด้อไปเลยแหละมองนี่เราเดี๋ยวสีมันไม่เอา อีกห้าใส่ไปเยอะเลยเพราะคุณแม่เขาชอบกินครีมแล้วก็บะเคีย โอ้ยหอดบ่น่าจ้า เนี่ยปาดบะเคียใส่หอดใส่ละบัดนี้ เออพันนี่นะเรียกกำลังดีช่วงนี้ลมบ่มีนะคะพายุบ่เข้าเรียกกับจีนิ่งแน่ แต่พายุเข้าเด้อไม่โอ้ยยังไงถามหาพายุ ฮะ ตั้งก่อยได้มันยกล้อ เรียกยกล้อโอ้ยใส่บักเขียจูปะเนี่ยเออบักเขียจูปะหน้าตาย
น้
อืม ยั่วคัก โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแม่เป็นตาแซ่บคัก
ำเลิศบ่
เลือดคักก่อนปะ
มันเลิศจริงจริง
อืม ก็ต้องนัว
อุ้ยเด็กกินบอกเด็กกินอันเครื่องปรุงเด็กกินอันปลาแดกล่ะหอมตุยตุยขึ้น
เข้าใจบอกงงสักก่อน
ใส่มะละกอลงไป
นี่
ยั่วเย่แห้ง
อืมเลือดคัก ตามมาเนี่ย
ยั่วบันนี้น้อยยั่วยั่วเบาๆเด้อ
โอ้ โป่งออกบ่ล่ะ อืมหอมคัก
หอมหยัง
ตด
โอ้ ตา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 
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็ยังไพ่ไปไพ่มาลบหน้าลบหลังนี่แหละ เลี้ยวเลยแม่เลี้ยวเลี้ยว
อาเทลูกเท
ชิมสักก่อนตีละ
โอ้ย มาชิม
เจ้าน่ะจิ้มสักก่อนเอา
เออมากูชิมกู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 
เอา
กินเอา
สิถือพวนข้างหลังเด้อ
อย่าสีดอย่าสีด
โอ้เลิศ
ตอเหลคือค่ายทิมซะ
เลิศเลิศเลิศ หัวข้ายังยำจ่วยๆอยู่
เอาบ่ เอาลงสักก่อน
ขนาดตำนี้ <coughs> ขนาดตำนี้เรื่องแซ่บ อุ้ยเลิศอีเหลี่ย
กินกินน้ำผักไผ่บ่ กินมาผักไผ่
อืมอืมอืมผักไผ่คืออย่าง
เอามากินกับตำบักฮุง
นี่แหละผักไผ่นี่
อืม
นี่เห็นไหมข้างๆนี่
อืมโอ้ย
นี่
โอ้
ผักพายแล้วล่าสุดใส่ผักพายก่อน
นี่เดี๋ยวผักไผ่
ผักพาย
ผักพายชิมซะก่อน
เออเลิศเลิศเลิศต้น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 
ตำบักฮุงค่ะ
เอามา
ส้มตำเลิศๆมาแล้วจ้า
เอาเครื่องขึ้นมาเอาเครื่องขึ้นมา
บอกไปนี่เอานี่ไปก่อน
บอก
อาชิมเร็วๆอร่อยไหม
เดี๋ยวให้ มาม่าเราชิมนะฮะมาม่าสั่งนะฮะ
มามา ป๊าป๊ากับว่าป๊าป๊า
เออเออ โอ้ โอ้ตายขาขอยังปวดอยู่
ขึ้นมาไหม
โอ้ยบิง
ฮะ
ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วเราบ่
แล้วแล้ว
เราจะเฮ็ดเองนะบัดนี้
อ๋อ โอ๊ยปั๊บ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 
เอาคางที่นั่นที่นั่นมันก็หมุนลงลงตัวละ โอ้ย รับ ที่ไปสาย
เอาครบ
จับจับจับ
นั่นนั่นคนไหนต่อเด้อ
จับหนึ่งหำ
เออโอ้ยแก่งกันสิดอกมามามา
อุ้ยน้ำท่วมหูดากแล้วอ่ะ เออเลย
ไปเฝ้าเฝ้านี่ร่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ความ
ปีนดากไปพูดแม่
กับไพ่มาเป็นทางโน้น
เอากับว่าเป็นคนบ่เป็นนะบักนี่
โอ้โอ้โอ้
ค่อยๆลง
จะถ่ายอยู่นี่ได้ไหม
เอานี่ลงมานี่
ตาเก่งแล้ว
เอาไปบัน
โอ้มันเดือมันเดือ
ตาตาเก่งแล้วเก่ง
ไปไปบันเนี่ย
ไปเองไปนี่ไป
เมา
เอาลงมา
ไปผู้เดียวแล้วไปผู้เดียว
เก่งแล้วไป
เว้ยเห็นแล้วกูยังวิ่งกูจะอ้วก
ไปบันเนี่ย
อุ้ยจำเย็ด กูหัก อุ้ยดาเปียกล่าสุดตอมมา บักตอมกูสิหัก
ได้เลย
เอากูหักก็บอกให้มันแล้ว
พลิกบึมเลยพอพอพลิกบึมเลยพอ
ตอมมา อุ้ยดากูเปียกอุ้ยเปียกแล้วล่าสุด อุ้ยต้อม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 
อย่าโดดเด้อย่าโดดเด้ เงี้ยวออกแล้ว
เสียบบ่แม่
เงี้ยวหยอดล่ะ
ปลาแดกตีน้ำปลาแดกตี โอ้ย
อ๋อ แม่ลงเสียงบอก
อุ้ย
เป็นจังใดไปตำบักฮุงในเรือ
แจ็คบอกให้ไปเฮ็ดนี่นัง แต่มันบ่ยัง
ที่เมืองแน่แซ่บปะ
ก้นไผ่เพิ่นแห่งคัก
โอ้ไม่เรียน
อย่าติดอย่าติด บอกว่าอย่าติด
แซ่บสมใจอยากอยู่บ่ยุ้ย
เออแซ่บแซ่บครับ
ตัวแล้วหนึ่ง
มันกับบ่พิสดารถ้าว่าตำในเรือถ้าตำธรรมดามันก็บ่พิสดารแม่นบ่พี่น้อง
บ่แซ่บไปได้บนทุรบนสามตัวพุ่น
โอ้ย การตำในเรือมันก็พิสดารแม่นบ่
หวานจะเลี่ยนบ่
อืม
เลิศมากนะคะส้มตำอร่อยแล้วก็เฮฮาบนเรือ เป็นจังใดคือจังแข็งถือลือ
แต่
ฮะ
มันเป็นกบปิง
เรือคือจังเรือมันยกขางหนึ่ง
บ่ยกจังได๋
มันจะยก
ผู้บักใหญ่หนึ่งนางอยู่หั่น
นั่งอยู่ใส่หนู
ป่านนั้นเพิ่นว่าตาอีตาผู้เดียวก็บ่แห้งล่ะ
บัดเจ้าของนางน่ะนะเนี่ยเรือยกล้อว่าแม่นรถ
กูนั่งกลางได้หน่อย กูไปนั่งขอบ
อุ้ยอย่าว่ากลางเถอะเขาบ่เอิ้นกลางได้แม่จังซั่นน่ะ
กลาง
บ่ให้ยู่มายู่มาก็บ่ยู่ โอ้ตายตายตาย
ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พิสดารนะคะ ส้มตำในเรือพี่น้องคะเกียบไตเกียบบ่ย่างพูดต่ำนะคะก็
เจ้าเด้อเจ้าเด้ออันไหนมาหาผ้าพายเรือเด้อ
โอเคนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปมวนให้เบิ่งอีกขอบคุณและ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ